ครูจะบอกสูตรลัดการคิดเปอร์เซ็นต์นะครับ ลัดมากครับ คลิปนี้กรณีที่ไม่มีศูนย์ข้างหลังเลยนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีศูนย์ข้างหลังนะครับ อย่างเช่น 14% ของ 238 ให้เราอันนี้ครับ อันนี้กับอันนี้คูณกันได้เลยครับ 14 คูณ 238 นะครับ คูณกันครับผม ได้ 3,332 ทีนี้พอคูณกันเสร็จให้เราใส่จุดทศนิยม 2 ตำแหน่งครับ ก็จะได้ 33.32 นั่นเองครับผม อันอื่นก็ทำเช่นกันครับ นี่ครับ อันนี้คูณกัน ใส่จุด 2 ตำแหน่งเช่นกันครับผม อันนี้ก็เช่นกันครับ คูณกันครับผม ได้ 3,045 ใส่จุดทศนิยม 2 ตำแหน่ง อันนี้ก็เช่นกันครับ คูณกันได้เลยครับผม ได้ 5,375 นะครับ ทศนิยม 2 ตำแหน่ง อันนี้ก็เช่นกันครับ คูณกันเลยครับ ได้ 125,857 ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็จะกลายเป็น 1,258.57 นั่นเองครับ โอเคนะครับ